วันนี้ผมได้นำเนื้อส่วนที่ติดมัน ที่เขาเรียกว่าเสือร้องไห้ครับ ซื้อมาจากตลาดนะครับ หนึ่งร้อยบาทครับ มาดูกันว่าย่างแล้วจะได้ เนื้อเยอะหรือเปล่าครับ ขั้นตอนนี้ก็ได้นำ เนื้อไปล้าง เพิ่งเสร็จนะครับ สองน้ำสามน้ำแล้วครับ ล้างสะอาดแล้วครับ ก็ใส่รสดีครับ ผงปรุงรสครับ แล้วก็ชูรสครับ นิดนึงครับ เพื่อเพิ่มรสชาติ จากนั้นก็ สอดฝาเขียวครับ เข้าเนื้อครับ ใส่ตามใจชอบครับ ขั้นตอนนี้ก็จะมีโรย ข้าวป่นนะครับ แล้วก็มี พริก นิดหนึ่งครับ พริกนิดหนึ่งครับ เพื่อเพิ่มรสชาติครับ ใส่ตามชอบแล้วครับ ก็ จุดไฟครับ เพื่อทำการ ต้ม ขี้วัวนะครับ หรือแถวบ้านเรียกขี้เปียครับ เพื่อจะได้อุ่นให้ ทำน้ำจิ้มครับ เพื่อให้มีรสชาติที่ ตามต้องการครับ เราก็จะ ค้างไปเรื่อยๆครับ จนกว่า เราจะพอใจครับ ว่าเราจะเอา น้ำขี้เปียเนี่ย เราจะ ต้องการเท่าไหร่ครับ เราต้องการ หนึ่งถ้วย น้ำจิ้มพอดีก็ ค้างไปเรื่อยๆครับ ถ้าไม่ค้างนี่จะเราจะใส่สดๆเลยก็ได้ครับ แต่บางทีอาจจะ มีอาการท้องอืดขึ้นมาได้ครับ เราก็ต้องไปต้มสุกก่อนครับ ทีนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการ เริ่มปรุง น้ำจิ้มวัวของเรานะครับ ก็มีพริกป่นครับ แล้วก็ข้าวป่นครับ ก็จะเติมผงนัวลงไปนิดนึงครับ ชูรส เพื่อ สร้างความกลมกล่อมให้น้ำจิ้ม ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ครับ แล้วก็จะเป็นน้ำขี้วัวครับ หรือน้ำขี้เพี้ย แล้วก็คนให้มันเข้ากันครับ ขี้เพี้ยนี่ก็คือต้มสุกแล้วนะครับ สำหรับ คนที่ชอบกินของ ขี้เพี้ยนะครับ แล้วก็ ไม่ ไม่อยากให้ท้องอืดครับ ต้องเอาไปอุ่นก่อนครับ เสร็จแล้วก็ปิดฝาครับ เรียบร้อยครับ แล้วก็ใส่ ดีวัวครับ เพิ่มความขม เสร็จแล้วก็ซอยผักหอมใส่ตามใจชอบครับ ผักหอมรวมมิตรครับ เพราะว่าเขาเรียกว่าต้นหอมผักชีนะครับ ใส่ตามใจชอบกับน้ำจิ้มของเราได้เลยครับ เนื้อนี่เราจะมีการย่าง พอย่างพอมันไหม้แล้วก็เราก็จะ เอามานำมาหั่นอีกรอบหนึ่งครับ เพื่อ ให้มันสุกเร็วขึ้นครับ เสร็จแล้วครับ ทุกท่าน เสือร้องไห้ครับ ถ้าใครชอบมันกว่านี้ก็ หรือว่าชอบ แห้งๆเกรียมๆก็ อันนี้เป็นเกล็ด เกล็ดของกระเทียมนะครับ ไม่ใช่พยาธินะครับ อย่าเข้าใจผิดนะครับ นี่ก็ ถ้าใครชอบแบบ เนื้อแห้งๆเกรียมๆติดมันนิดนึงก็ เอาลงไปทอดดีครับ แต่ผม ก็ไม่ได้ทอดนะครับ เราไม่ได้ทอด เราก็เอามากินเลยครับ ความอร่อยครับ กระเทียมครับ เข้าไปครับ ขอขอบคุณผู้ชมที่กดเข้ามาดูทุกท่านนะครับ ถ้า ผมก็มีแค่คลิปประมาณนี้แหละครับ แต่ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจครับ ก็วันนี้ก็ขอตัวลาครับ ไป ทานเสือร้องไห้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ